นี่เขาก็จะไปวนขึ้นไปนี่นี่เห็นบ่นี่วนมานี่นี่เป็นเหรียญบาทไป้
โอ ถนนประเทศไทยพี่น้องเอ้ยผู้ อ๊าดโธ่สวยงามอีหลี อันนี้ก็สิมุ่นมุ่นลิงกิ่งลิงกิ่งอยู่ในนี่เลยเนาะ
แม่น
ว้าวพี่น้องเบิ่งพุ่น โอ้โห จะแม่นงามพี่น้องเอ้ยเบิดคำบรรยายเลยเนาะ บ่ฮู้จักสิบรรยายแบบใดแหละพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งภาพบรรยากาศเอาไปแทนคำบรรยายกันแล้วกันเนาะว่าสวยงามส่ำใดเนาะ กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อพ่อกับบ่าวสมหมายนะ พ่อพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับถนนหนทางเนาะประเทศไทยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งถนนงามๆนำกันเด้อพี่น้องเบิ่งถนนเด้ สี่เลนเนาะพี่น้องเนาะป๊าด สุดยอดอีหลีเนาะถนนบ้านเพิ่นเนาะป๊าด นี่คือถนนต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อ อลังการอีหลีพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ แปดเลนเนาะ
อืม
ถนนแปดเลนประเทศไทยพี่น้องเอ้ย เหลือเชื่อ บ่ได้ออนซอนหยังดอกออนซอนหลอดไฟเพิ่นบ่รู้พุ่นพี่น้อง
ว่ามันโกงข้าว
เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยนี่บ่แม่นกกมะพร้าวเด้นี่พี่น้อง เสาไฟเด้นี่เนี่ย นี่โอ้โหพู้นเนาะ ถนนงามอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งคู่กันไป ยามกลางคืนก็สิแบบอีกสวยแบบหนึ่งกลางเว็นก็งามแบบหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย อลังการอีหลีพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันนี่ ป๊าดโธ่ เบิ่งสะพานลอยความมันยาวเนาะข้ามถนน สะพานลอยข้ามถนน สิบ เลนแหม อันนี้ก็
ย่างจนเมื่อย
แปดแล้วเนาะ เก้าสิบทางนั้นก็
สอง
สองเป็นสิบเลนสะพานลอยยังมันกว้างอีหลีหลอพี่น้องยาวก็ยาว
ย่างขึ้นสะพานก็เมื่อยบ่แห้งเลย
อืม
ย่างยาวๆ
ย่างขึ้นสะพานก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลอดไฟเด้อพี่น้องมาเบิ่งบ่อนนี้แฮ่งสวยแฮ่งงาม ป๊าดโธ่เบิ่งดูพู้นพี่น้องเอ้ยพู้ ป๊าดติโธ่ อิหยังผัดงามอีหลีหลอพี่น้อง เบิ่งเอานี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าโม้บ่ได้เว้าอวดเด้อนี่เด้อเบิ่งหลอดไฟมีทั้งหนึ่ง สอง สามเนาะมีเบิดทั้งสองผังโอ้โหนี่นี่โอ้ป๊าดโธ่ออนซอนออนซอนอีหลีประเทศไทยเนาะเอาเงินเอาคำมาแต่ไสมาซื้อหลอดไฟมาติดประดับแนวนี้
เอาไปไว้บ้านบ่
ฮ้วยไปไต่อยู่บ้านนี่บ่เอ้ย
ใช่แมงดาบ่
แมงดาแมงไม้หยังนี่เก็บตะพึดตะพือกันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่แหละสิ่งที่เราบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะฝากถึงที่ว่าคนที่ว่ายังบ่ทันมาเบิ่งมาเห็นประเทศไทยเนาะพี่น้องเบิ่งเอานี่ความเจริญหูเจริญตาความสะอาดเนาะถึงสิมีต้นไม้ข้างๆเลาะๆข้างกันเนาะ
อืม
แต่บ่มีใบไม้เด้บนถนนเนาะ
อืมมันขาดมันก็ตัดออกมาแล้ว
เออ
หยาอยู่มันแปลงมือหกนี่
ทางข้างทางหยังนี่เพิ่นก็ตัดทิ่มเบิดเนาะพี่น้องเป็นอันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ยโห
ตรงหน้าติดเมืองบ่
ทุ่งนาติดเมืองพี่น้องเอ้ย
ขายหน้าไปสร้างเมืองไว้
อืม
ซื้อเขากินมันได้ดิ
ขายนาไปสร้างเมืองก็ซื้อข้าวกินบัดนี้พี่น้อง
เคยทำหน้ากินข้าวกิน
เออ
ขายทีไปเฮ็ดหมู่บ้านมาซื้อข้าวเขากินมันได้ดิ
แม่น ขายที่ไปเฮ็ดหมู่บ้านเฮ็ดหยังแล้วก็มาซื้อข้าวเพิ่นกินเนาะบัดนี้
ดีเด้ออยู่ลาวยังมีที่มีทางมี
เออ
ไร่นาปลูกข้าวกินข้าว
อยู่บ้านเรายังว่าดีแบบหนึ่งเนาะยังมีนาให้เฮ็ดกินคงกินข้าวเนาะเพิ่นบ่ได้มีเด้พี่น้องเอ้ย
ไปหมดเด้
เพิ่นขายออกเบิดเนาะขายไร่ขายนาเบิดขายดินขายแล้วไปสร้างตึกสร้างบ้านใหญ่ๆงามๆ
เขาเคยปลูกอยู่ทั้งเราก็เลยไปซื้อข้าวถุงตลาดกิน
แม่นข้าวแบบว่าเคยปลูกเคยหยังแบบอยู่นำหลอกนำเหล้าเคยมีบัดนี้บ่มีเด้พี่น้อง
อืม
ได้ซื้อข้าวถุงมาไว้เด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้นี่ป๊าความเจริญเนาะอันนี้แค่อยู่แบบว่านอกๆเนาะนี่นี่
อืม
โอ้โห
มีเจ้าหน้าที่มันเงียบกับต้นไม้ต้นไม้
เบิ่งต้นไม้นี่พี่น้องความงามเนาะจักสิว่าส่ำใดแหล้วพู้เบิ่งเอาพู้เจ้าหน้าที่เพิ่นแบบว่ามาเมี้ยนมาตัดมาแต่งให้มันสวยมันงามเนาะโอ้โหเลาะทางเนาะพี่น้องเอ้ยนี่สวยงามอีหลีโอ้ไทยแลนด์ไทยแลนด์พี่น้องอันนี้ป้ายหยังนี่ใหญ่ๆอันนี้
ไปอัตราค่าขึ้นทางด่วนจ้ะ
โอ้ แบบเท่าใดเท่าใด
แม่นขึ้นไปลงไสไปลงไสราคานี่พร้อมกัน
รถ อ๋ออันนี้จะมีช่องห้ากับช่องแปดนั่นนี่
แปดช่อง
โอ้พี่น้องเอ้ย
เลนละสี่ช่อง
เบิ่งเด้อนี่ทางด่วนเพิ่นนี่ป๊อนี่เงินสดแน่เนาะมีเงินสดมี Easy Pass เนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้นี่ระยะห้าเมตรเลยนี่นี่พี่น้องโอ้ว้าวจะบ่มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่บนนี้เนาะเพราะว่ามันอัตโนมัติพี่น้องเจ้าหน้าที่มันก็จะเป็นนั่งแบบว่าช่องที่ว่าจ่ายเงินสด
อืมแม่น
เวลา Easy Pass มีปัญหามันบ่ติดเพิ่นก็สิได้ลงมายิงให้ต่างหากเนาะ
แม่น
โอ้นี่ที่ว่าพวกใดที่ว่าแบบว่าผู้ใดที่ว่ามาแล้วยังบ่รู้จักว่าเอออันใดช่อง Easy Pass อันใดช่องเงินสดเนาะพี่น้องก็เบิ่งเอาในนี่แหละเนาะบ่สมายก็แนะนำแบบว่าช่องสีน้ำเงินแม่นบ่
อืม
ช่องสีน้ำเงินนี่คือ
สีเขียวไฟสีเขียว
ไฟสีเขียวนี่คือ Easy Pass เนาะ
เงินสดเงินสด
เงินสดนี่เพิ่นก็สิแยกให้เนาะโอ้เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยนี่ขับรถขับลางก็เบิ่งเบิ่งถนนจักสิแม่นจักเส้นจักสายไกวกันอยู่พี่น้องพวกเบิ่งเด้อรถแล่นสวนไปพุ่นสวนมาพี่สวนพี่สวนพุ่นอยู่เบิ่งเอานี่
อันนี้ก็เส้นบุรพาวิถีจ้ะ
บ่เส้นอันนี้เส้นบุรพาวิถี
ไอ้ไป
โอ
ทางด่วนไปชลบุรี
้โหพี่น้องโอ้
นี่เขาก็จะไปวนขึ้นไปนี่นี่ใช่ไหมนี่วนมานี้นี่ขึ้นเหรียญบาทไป้
โอ ถนนประเทศไทยพี่น้องเอ้ยผู้อ๊าดโธ่สวยงามอีหลีอันนี้ก็สิมุ่นมุ่นลิงกิ่งลิงกิ่งอยู่ในนี่เลยเนาะ
ไม่ครับ
ว้าวพี่น้องเบิ่งพุ่นโอ้โหจะแม่นงามพี่น้องเอ้ยเบิดคำบรรยายเลยเนาะบ่ฮู้จักสิบรรยายแบบใดแหละพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งภาพบรรยากาศเอาไปแทนคำบรรยายกันแล้วกันเนาะว่าสวยงามส่ำใดเนาะโอ้โอ้โหเฮาขึ้นพุ่นเนาะ
อืมมันก็จะไปขึ้น
เฮาขึ้นพุ่นแล้วโค้งลงมามันลอดใต้สะพานเฮาขึ้นนี่คือเก่า
ม่วนไม่กิ่งไม่กิ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นเฮ็ดได้จังใดเนาะ
แล้วก็จะขึ้นทางด่วนตรงนี้
ก็สิขึ้นทางด่วนอีกบัดนี้
ไม่อะ
โอ้โหเบิ่งพี่น้องสิขึ้นทางด่วนนี่ได้พี่น้อง
แล่นทางล่างก็ได้แล่นทางล่างนี่คู่กันไปขนานกันไปนี่ก็ได้
อ๋อแล่น
แต่มันนี่มันสิช้า
ถ้าเฮาบ่อยาก คันเฮาบ่อยากขึ้นเฮาก็แล่นคู่ขนานทางล่างได้แม่นบ่
แม่นตอนนี้ก็ถามว่ารีบบ่ฟ้าวครับบ่ต้องเสียเวลากับเส้นตรงเดียวกันไปถึงที่กัน
อ๋อ
มันก็จะต่างกันประมาณสิบ ยี่สิบนาทีจังซี่นะบ่รีบบ่ฟ้าวก็บ่ต้องไปเสียค่าเงินบ่ต้องเสียเงิน
และ บ่ต้องเสียเงินเสียหยังเนาะ
แต่นี่เฮาก็รีบแน่เฮาก็ขึ้นเสียค่าทางด่วน
อ๋อ
สี่สิบบาท มันรถสิบล้อหลายไง
อ๋อมันเลยช้าเนาะ
เออรถมันหลาย
และผมอยากถามแบบหนึ่งนะพี่ว่า เพิ่นคิดได้จังได๋เนาะบ่ย้านมันบิลงมาบ่ถ้าอันนี้อันนี้ก็ขออนุญาตถามเนาะ
เสา เสาว่าเป็นงามหนังสติ๊กดิ
เออ บ่แม่นงามหนังหนังงามหนังสติ๊กพี่น้องแต่ว่ารับน้ำหนักได้จังใดบ่รู้นี่แบนออกมาบ่มีโต๊ะค้ำบ่มีโต๊ะ หนุนอิหยังไว้เด้นี่นี่นี่
สิว่าแรงดึงซอยกันก็จะจังไดล่ะติ
เออเพิ่นเฮ็ดได้จังใดเนาะ เบิ่งได้สิให้เบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องนี่ รับน้ำหนักได้จังได๋ คืองามมากระทุนนี่ งามหนังสติ๊กแน่นอนนี่นี่พี่น้องเบิ่งเอานี่เอา สิขึ้นมาจังซี่แล้วมันสิแอนมาจังซี่ มันรับน้ำหนักได้จังใดแค่เสาอยู่ทางกลางน้อยๆนี่นะ
สร้างแลนเราอยู่นอนหนีเสามาพี่ติ
เออนี่เฮาก็ขึ้นทางด่วนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอามาเบิ่งงามหนังสติ๊ก
อ๋อโธ่นี่ บ่าวสมัยก็เห็นแบบว่าโอ้รถ โตโยต้าโตโยต้ามันขนรถขนหยังไปกันนั่นเนาะ ขนรถไปขายได้เนาะ
อืมคนลงไปส่งศูนย์
ไป ไปส่งศูนย์ส่งหยังเนาะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศอยู่ข้างบนเนาะพี่น้อง ขึ้นบ่าวบ่าวสมัยขึ้นมาทางทางด่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บุรพาวิถีเนาะเส้นนี้ก็เนาะ
ไม่
เบิ่งบ่าวสมัยสิให้เบิ่งบรรยากาศมีทั้งทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีทั้ง บ่อกุ้งบ่อปูบ่อปลาเนาะพี่น้องพุ่น ป๊าดโธ่กินฮอดบ้านเฮาเด้แบบนี้นี่ๆๆ โอ้โห อลังการอีหลีพี่น้อง เบิ่งวิวนำกันไปสวยๆนี่กับถนนหนทางนี่พี่น้องเอ้ยนี่พวก โอ้โตสวยงามเนาะ นี่แหละวิวงามๆสวยๆงามๆถนน งามๆแล้วก็วิวงามๆอีกแห่งหนึ่งเนาะของในอยู่ในประเทศไทยแบบว่า บ่ได้อยู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่แถวนอกๆตัวเมืองมานิดนึงเนาะ ก็วิวยังสวยยังงามส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดเนาะ
อืม
อืม อ่าโต บ่ได้มักก็คลิปนี้บ่าวสมหมายก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมหมายเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่า อยากให้กำลังใจบ่าวสมหมายก็ฝากกด Super Thanks ให้บ่าวสมหมายก็ได้เนาะหรือว่าจั่งใดก็ขอขอบมกขอบคุณหลายๆทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ คลิปนี้ก็บ่าวสมหมายขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสบายดีสบายดี